มื้อเช้าค่ะ มื้อเช้ากับพี่นะคะ วันนี้พี่กินโปรตีนลาก้าเนี่ยค่ะ ชานม วันนี้ขี่รถชานม สารอาหารครบโปรตีน2ซองนะคะ แล้วก็ ไอ้โปรตีน2ช้อน อันนี้1ซองค่ะ จืด ก็เดี๋ยววันนี้จะออกไป ทำงานใครไปทำงานไปเรียนหรือว่าไปอะไร ง่ายๆนะคะมื้อเช้าอย่าอดนะคะ แน่นแน่น ก็ช่วงนี้ปีใหม่ใครอยากได้จักรยานก็บอกนะคะพี่ขายจักรยานด้วยค่ะ อร่อยมากเลยครับอร่อยแล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะ สารอาหารมันมีครบเลยอ่ะมันไม่มีไขมันด้วยนะคะกินแล้วไม่อ้วน แล้วก็คนที่แพ้นมแพ้อะไรก็กินได้ มีสารอาหารแล้วก็วิตามินที่ร่างกายต้องการ ครบถ้วน เชียร์ อร่อยมากค่ะ ก็ ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย